เจาะน้ำบาดาลนะครับเด้อ มันสิได้น้ำบ่ได้น้ำมื้อนี้ ชมนำกันนะครับ ใส่เคียง คอนเนคด้วยกันครับ เคียงรถนะครับ ใส่เพลารถ นี่ครับ ชมนำกัน เอาวิธีหาน้ำเด้อนะ วิธีหาน้ำเจาะบาดาล มันสิมีเหล็กสองเส้นเนี่ยมัน ดู เหล็กมันสิโง่ไปหากันเนี่ย <laughs> จักสิแม่นบ่แม่นดอก แต่ก็เพิ่นว่า 90 80 80 90 เปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นเด้ เครียดรถเด้นั่น เครียดมันเลย มันติดตั้งแล้วบัดนั้น เจาะเลยครับ รวบรัดตัดตอน อันนี้ครับ เจาะน้ำนี่ จะมาหาปลาไหลเบิ่งดู <laughs> มาหาปลาไหลเนาะ เอาไม้ เอาท่อแทงพร้อม เอา ดึก ดึก เอา แทง อันซั่นหมุนบ่ไหว เอา ดึก ดึก หมุน ว่ามันหมุนซอยไปแล้วครับ เบิ่งดู โอ้ย แฮงบ่ไหวอะ มันสิเจาะน้ำได้บ่ หรือเบิ่ง ต่อใส่กันกับเพลารถเนาะ มันเลยรถก็บ่ได้เร่งเครื่องบาดนี้ หมุนจันจันจันอยู่ คือสีข้าวนี่แหม ผู้หนึ่งปั่นกันกับหาปลาข่อนบาดนี้ <laughs> เอาอิหยังถังลงไปเพื่อว่าไล่ดินออก อันนี้มันสิ จั่งซั้นมันหมุนไปบ่ได้ <laughs> โอ้ย มันลำบากแต่น้อบัดนี้ เจาะน้ำ ดู ท่อ PVC ถังลงไป มันได้ซอยดูด ซอยมันหมุน แบบสมัยเก่าไป ไปเบิ่งจั่งซี้ล่ะครับ เบิ่งเอา มันเป็นนำดินเทิงรถมันบ่แฮงนั่นล่ะ เครื่องบ่เร่ง อันโดนก็เอาดินมาเบิ่งนี่ครับนี่ ให้ก็หาทองนี่นี่
มันก็ลงเลย
หาแร่ดิน หาแร่ดิน
มันก็ลงเลย 2 เมตรบ่ 2 เมตรกว่า
เอาดินขึ้นมานี่ก็มาเบิ่งว่าดินแบบมีหยังนี่ สีใดเนี่ยสีดิน
บ่ฮอดง่ายดอก
<laughs>
พอ 3-4 เมตร
เกียกมันก็หาปลาขอนครับนี่ โอ้ย
นี่บ่ 20 เมตร อันนั้นท่อละ 3 เมตรบ่ ก็ 2 เมตร 50 เนาะ
อันนี้คุมให้ อันตัวมันหมุนลงนี่นะ มันกดลง กดลงเรื่อยๆ กดลงเรื่อยๆ ตัวนั้นหมุน หมุน หมุนไปเรื่อย กดลงไปเรื่อย
นี่มาเลย
มาอยู่นี่ บ่เป็นตาได้
จริงๆ นะฝนบ่มีแฮง
บ่เป็นตาได้น้ำโพด
แต่มาอยู่นี่บ่ เดือนกว่าแล้วบ่มีฝนตกห้ำหัวยัง
บ่เป็นตาได้น้ำโพด
ปีมันตกสองเทื่อที่ไป
เออ
ปีนี้มันตกเฉย
ต้องไปเจาะทางนั้นโคก เจาะเปิดด้วยครับนี่ บาดาลเปิดด้วยนี่
เฮ็ดเป็นคลอง
เออ บาดาลปิด บาดาลเปิดนี่มันใส่ท่อตัวเทิงปากไงครับ ใส่ท่ออยู่เทิง
แม่นบ่
ข้างล่างเป็นรูจงโป่งลงไป แต่มันได้น้ำก็ต้องไป เฮ็ดไปมาก็ ดินพังลงมาตันหมดคือเก่า ถ้าผู้ใดสิเจาะน้ำ เจาะน้ำบาดาล เอาท่อ ไอ้บาดาลปิดเด้อครับเด้อ เพราะว่าใส่ท่อลงไปฮอดพื้นนี่ ท่อ PVC
แม่นซุมนี้มันรุ่นน้อยเนาะ มันลง
อันนี้ โอ้ย ลำบากมันเลย
นี่เขาไป
ให้ก็หา จกหาปลาหลด
ก็เดี๋ยว
เหยียบขี้ดินขี้ดอนนั่น
นี่มันรอบซ้าย
เป็นดินก็ดินเหนียว เหนียวกับบนหิน มันโดนพ้อดินทรายบัดนี้ หมุนบ่ได้รถบัดนี้ บ่เร่งเครื่อง เร่งเครื่องบ่ได้ มันสิหมดน้ำมัน เอาไปกัน เอาดินมาตรวจที่บัดว่ามีดินทรายบ่ มีดินเนาะ เป็นตามีน้ำบ่ ดินเหนียวบ่ ซั่นนี่ เจาะไปก็บ่ไหวครับ เจาะบ่เห็นน้ำ ลง 20 กว่าเมตร 20 เมตร
เคียงรุ่นใหม่
บ่พอ 20 เมตรดอกอะ
เคียงรุ่นนี้
เคียงบ่แฮง เจาะไปเนี่ยมันขี้ดินทรายอั้น หมุนบ่อยากไป สู้บ่ไหว เซาแล้วบัด
โอ้ มันพ่วงใส่กันกับอันนั้นตั๊วเนาะ กับรถมา โอ้
เจาะเลยบ่ได้น้ำนะครับเด้อ
ขนาดนี้ต้น
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้น้ำ
เพราะว่าใส่รถเลย
เก็บเลยเด้อบัด นี่ครับ จบแค่นี้นะครับ บ่ได้น้ำดอก เจาะลงลึกบ่ได้ เคียงหมุนบ่ไหว นี่ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ